ไม่
ลงมา วงสุดท้ายเรียกว่า วงล่างอยู่ตรงไหน ตรงที่เรียกว่าอะไร เขาเรียกใหญ่ด้วยชายโค้งเขาไปด้วย เริ่มจากมือขวาก่อน1 2 3เปลี่ยน ยืดยุบ ในขณะที่เปลี่ยนเราจะยืดด้วยเปลี่ยน ยืดตัวขึ้น และย่อลง อันที่สองต่อไปสาม ยืดยุบ สี่ ยืด ยุบครั้งสุด ด้านหลังด้านหลัง หลังตรงห้ามตัวงอ อ่ะ1 2 3ยุบลงเปลี่ยนมือยืดตั้งยุบ เปลี่ยนมือยืด
รู้ตัวนะครับ ถ้าพี่บอกให้เป่าพี่จะนับพร้อมกันนะ
ยุบ เปลี่ยน
โอเคนะทีนี้ อย่างแรกที่อาจารย์สอนไปคือเสียงอะไรครับ3 นิ้วชี้3 นิ้วมือซ้ายเป็นบนคือเสียง ซอน ทีนี้เราเป่าแบบไหนหลักการเป่าเสียงซอน